มีหลักฐานชัดเจน
เฮ้ย มึงมาอย่างนี่อย่าง
มีรับลมคมในเนอะสะดุกะ มีรับลมคมในเนอะพี่
รับลมคมในไอ้อย่างบะเดียวเนี่ย
เดือนสตางค์บ่มีเกิดบ่มีใจ แต่เอาสตางค์คือบ่าวดอยกีรักถ่ายรูปเด้อ ปัญหา
อีบ้า
ปัญหาแต่
มาแล้วกูสะดุ้งหมดอีบ้า
กับปัญหาดาวี่ไหนเนอะ
รับลมคมในอย่างยืนที่แจ้งที่โล่งเลี้ยงไผ่
เลี้ยงบ่าว เปิ้นว่าเฮ้ยเด่นนภาก่อค้างปี้
เลี้ยงไผ่เลี้ยงไผ่มึงเอาไหนมาว่า
บ้านน้องที่ขับรถมากี้น่ะ
มันยัง
หนูเห็นหลักฐานปี้เอาสตังค์ให้น้องไอ้น้องนั่นนับอยู่
เออใช่ เออใช่เอาสแตงเหนื่อยน้องนั่นตะกี้
กล้ามาอย่าง
โอ้
เลี้ยงกล้าอย่างส่งเสียเลี้ยงดู
ยก้าดอกก้าดอกเปิ้ลก้าดอกเปิ้ล
อ๋อโอเคกล้าดอก
เออ
แล้วไปซื้อยามใดพี่
ก้าดอก
ด่างกะดอกอันนี้ก็ไม้ด่างนะกะ
ปูด่างเดิงอย่างที่มึงว่านะบัดใจบัดใจอันนี้มันเป็นก้าดอก
ดอกไม้สดก็ว่าไม่แห้ง
โอ้ยบัดดอกสดดอกแห้งซึ่งยังเป็นก้าดอก
บัดใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่แดงอ๋อพี่แดงฝากปี้มาจ่ายเงินแล้วมาเก็บอย่างบ้านเฮาปี้
บัดใจพี่แดงดอกไม้บัด
มาเก็บอย่างบ้านเฮา
ใจสตางค์พี่แดงดอกไม้สตางค์พี่เนี้ย
แล้วมาเก็บอย่างบ้านเฮา
ก็ก้าดอกเปิ้ลก็ต้องจ่าย
ดอกไผ่ดอกพี่แดง
โอ้ยก็ดอก
มาดอกปี้
ดอกปี้เนี่ยบัดใจดอกพี่แดง
มันมีสตางค์ยังล่นไปซื้อดอกอยู่จะเอามาปลูกที่ไหน มันมีที่ปลูกกะ
บ่ได้บ่ใจ
แล้วบ่มีสตางค์ไปแปะเปิ้นอย่าง
มันเป็นก้าดอกมันเป็นก้าดอกเฮ้ย
กะดอกไผ่
ก็ก้าดอกบ่น้องนะกา
กะดอกบ่น้องหน้า
ก็เปิ้นมาตัวเก็บก้าดอกก็แต่ก้าดอกก็ตะอันนะกาเฮ้ยบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ตังค์ให้มันบ่ได้
กะซื้อ อ๋อ ไปซื้อมาแล้วก็วันนั้นไม่ได้เอาสตางค์ฮื้อเปิ้ลแล้วเอาไว้ในรถกะแล้วมีไหนฮั่นเดี๋ยวน้องไปห่อในรถ
เออ มันบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อมันเป็นก้าดอกก้าดอกมึงบ่เข้าใจกันเนี่ยบ่เดี๋ยวเนี้ย
ชบากะดอกเอื้อง
บาชาบาบาดอกเอื้องบากล้วยไม้อย่างสักอย่างนะเป็นก้าดอก
พืชล้มลุก
อุ้ย
กะก้าดอก
มันเป็นก้าดอกเฮ้ยมันเป็นสตางค์ก้าดอกเปิ้ล
กะก้าดอก ก้าดอกเนี่ย
มึงบ่เข้าใจก้าดอกกันบ่เดียวเนี่ย
ดอกไม้นี่
บาใจ บาใจกูบ่ได้ไปซื้อกูจะซื้อมันเนี่ยอย่าง
หมายถึงดอกอ๋อ ก้าดอกอ๋อ
อุ้ย
หนูเข้าใจละภาษาภาคกลางที่เพิ่นบอกด่ากันดอกทองอีดอกอ๋อปี้สลิดปี้สลิดปี้สลิด
อุ้ย เออ เออมาบัดใจมาคนละเรื่องมาคนละเรื่องอีนี่บ่า
ปี้สลิดเป็นดอกกันเลยเอาสตังค์ต้องเอาตังค์ใจเบา
บัดใจไอ้น้องนั่นเปิ้นมาเอาก้าดอกบัดใจก้าดอกคือเปิ้นตะกี้เนี่ยไป2,000ปุ่น
อ๋อ ไป2,000ก้าดอก2,000
เออก็ก้าดอกก็ก้าดอกแล้วกันมึงจะเนี่ยถามก้าดอก
ดอกมันงามกว่าพี่
ดอกมันงามมาอย่างดอกเปิ้ลนะกะงามดอกกูไปงามอย่างเฮ้ย
หนูบ่เข้าใจอ่ะพี่
มึงโมโหกะก้าดอกมึงนึกว่ากูไปซื้อดอกไม้กะ
ก็
กูจะซื้อมาเนี่ยอย่างสตังก็บ่มีโควิด
กระจาย เป็น การซื้อขายก็
อุ้ยมันไปซื้อไปขายหยังไปยืมสตางค์เปิ้ล
ไปยืมสตังค์เปิ้ล
เออยืมสตางค์แม่มางั้น120ยืมเปิ้ลมา10,000ก็ต้องจ่ายเปิ้ล2,000ตะกี้ลูกเปิ้ลมาตัวเอา กูบอกว่ากูจะไปโอน บ่ต้องไปโอน เดี๋ยวผมก๋ายหน้าบ้านผมมาแวะเอา
บ่ได้เลี้ยงบ่าว
บ่เลี้ยงบ่าว เอาสตางค์ก้าดอกเนี่ย บ่ใจ้ก้าดอกไม้ ก้าดอก ก้าดอก
บ่ใจ้ภูด่าง
เออ บ่าภูด่างมันเป๋นดอกเบี้ย มึงก็
อ๋อ ดอกเบี้ย ปี้
เดือน 2,000 ก็เปิ้นมาเอา แม่เปิ้นมาเอา บ่เคลียร์อย่างใด ก็กูต้องบอกว่าก้าดอก ก้าดอก มึงก็สดไปตังดอกไม้ สดไปตังบ้า นี่หยังหมด
จะได้ยิน นึกว่าดอกไม้เขาก็
แล้วมึงจะไปอู้ดังนี่หยังอะ กูต้องว่าก้าดอก ก้าดอก ลมบ่ดี เปิ้นว่าก้าดอก ก้าดอก มึงก็ถามอยู่
ดอกนี่คือดอกเบี้ย
อุ้ย ก็ดอกเบี้ย ก้าดอกเบี้ยเปิ้น เป๋นหนี้เปิ้นร้อยละ 20 เปิ้นมาเอาสตางค์ 2,000 แล้วมึงจะอู้เนี่ยหยัง เฮ้ย หยัง
นึกว่าก้ารถเครื่องมาน้อง
โอ้ย มันรถเครื่อง รถเครื่องหยัง เปิ้นว่าก้าดอก ก้าดอก ดอกเบี้ย อุ้ย